เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เรามารีวิวฮีโร่ตัวใหม่ชื่อว่า Yue นะครับผมเป็นฮีโร่ mage นะครับซึ่งเซต item เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นรองเท้าเจาะเวทนะครับผม Boomstick แล้วก็เป็นเดเดมหรือว่าตัดเลือดหรือว่าอาจจะเป็น Arctic Orb เอามากันตัวเองก็ได้นะครับผมแล้วก็พลังแฝงเนี่ยเป็น Holy Thunder นะครับซึ่ง Yue เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่สกิลโคตรแรงนะครับผมแล้วก็เวลาอัพ ulti เนี่ยเราจะได้มุมมองที่กว้างขึ้นด้วยเห็นไหมซึ่ง passive ของ Yue นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมกดสกิลหนึ่งไปใช่ไหมมันจะได้มาหนึ่ง stack ใต้หลอดเลือดเห็นไหมครับ stack อันนี้เนี่ยจะไม่มีวันหายไปนะครับผมซึ่ง passive เนี่ยเราต้องใช้สองสกิลนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดูเห็นไหมครับมันจะทำให้ท่าหนึ่งท่าสองเนี่ยกลายเป็นลักษณะพิเศษเป็นสี่เส้นนะครับผม
Go unseen.
อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูสกิลนะครับสกิลหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นระยะใกล้หน่อยนะครับผมมีแบบนี้นะครับพุ่งไปสองเส้นนะครับผมสกิลสองไกลขึ้นสองเส้นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะซึ่งสกิลสองจะแรงกว่าสกิลหนึ่งนะครับแล้วก็พอเวลา passive ทำงานเนี่ยก็จะเป็นสี่เส้นนะครับ ulti แบบนี้เลยเหมือนเอลสุเลยนะครับแต่ผลักศัตรูออกไปด้วยนะครับแล้วก็ ulti จะไม่นับเป็น stack นะครับผม ส่วน combo ของ Yue ที่ง่ายที่สุดนะครับเก็บหนึ่ง stack ไว้ก่อนนะครับเวลาเราจะต่อศัตรูเนี่ยให้ใช้ท่าสอง สองที แบบนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น combo ที่ง่ายที่สุดสำหรับการ last shot หรือว่าจะต่อเลือดนะครับผม ส่วน combo ที่ advance ต่อมาเนี่ยก็คือเก็บหนึ่ง stack ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยรอให้ท่าหนึ่งเนี่ย cooldown เสร็จก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าศัตรูมาอยู่ใกล้เราเราก็ใช้ท่าหนึ่งแล้วก็ท่าสอง สองทีนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเจ็บตัวหน่อยๆนะครับผมแล้วก็เราจะได้หนึ่ง stack มาฟรีๆด้วยนะครับสำหรับ combo อันนี้นะครับผม แล้วก็ combo อีกอันหนึ่งก็คือท่าหนึ่งแล้วก็ ulti แล้วก็ท่าสอง สองทีนะครับท่าหนึ่งก่อนแล้วก็ดีดให้เขาอยู่ไกลๆแล้วก็ท่าสอง สองที อันนี้คือเจ็บมากแล้วก็เป็น combo ที่ค่อนข้างทำยากนะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งสมมุติเพื่อนๆเนี่ยแบบว่าเห็นศัตรูแบบเลือดน้อยๆแล้วนะครับผมถ้าเรา ulti ลดระยะนะครับ แบบนี้แล้วก็ท่าสอง สองทีอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าศัตรูเลือดครึ่งหลอดเนี่ยตายได้เลยนะครับผม ก็อันนี้เป็น combo ที่ รวบรวมมาหลังจากเล่น สามสี่ เกมนะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะเดี๋ยววันนี้ไปดูด้วยกันนะครับว่าในแมตช์จริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ามาแล้วนะครับผมอัพท่าสองนำนะครับสลับตัว Yue นะครับผมแล้วก็ตอนเริ่มเกมนะครับให้เราใช้ท่าสองไปเลยทีนึงเพื่อว่าเอา stack หนึ่ง stack นะครับผมเราจะได้มี stack สอง stack ตอนที่แบบว่า เข้าสู่เลนกลางนะครับอันนี้นี่ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมหลายๆคนไม่ทำนะ
Affection.
เฮ้ยโอมานมาใกล้ๆอย่างนี้นี่ใช้ท่าสองไม่โดนนะครับผมไม่มี damage เลยนะ ปึ๊บโอ้โห
Uh-huh.
ยังไม่โดนเต็มๆ
Just as
ผมบอกเลยว่าท่าสองถ้าโดนเต็มๆนี่หน้าลั่นนะครับผม หืม เลี้ยวมะยังไง เกือบตายเพื่อน เอลสุเลือดครึ่งหลอดเกินครึ่งมานิดนึง
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
เห็นเงานะเอลสุ เรียบร้อย นี่คือแบบ
It is but an open wound surrounded by sharks.
โคตรแรงนะครับผมผมบอกเลยว่า โคตรแม่งแห่งความแรงนะครับเดี๋ยวผมต้องถอยก่อนนะคือตอนนี้เนี่ย combo ของ Yue ง่ายๆเลยก็คือใช้ท่าหนึ่งในการเก็บ stack นะครับแล้วก็ รอปล่อยท่าสองสองทีนะครับผมนี่คือการเล่นที่แบบว่าง่ายสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย combo ที่แบบ combo วิบวับวิบวับนี่คือทำยากมากนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะตายก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่า Yue เนี่ยมันบางมากเลยนะ อืมด้านล่างไม่มีคนเลยฮะ ซึ่งข้อเสียของ Yue เนี่ยก็คือเคลียร์เลนช้ามากๆนะครับผมแล้วก็ ซี ซี ไม่มีนะครับคือ skill เนี่ยถ้าสมมติว่าใช้ skill พลาดไม่โดนเนี่ย ก็คือต้องรอ
Melodies go unheard.
cooldown ท่าหนึ่งท่าสองเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง skill แม่นๆนะ
Treasures go unseen.
แบบนี้แหละครับน้องๆครึ่งหลอดโอมาน <laughs> ท่าหนึ่งอยู่ใกล้ๆก็ใช้ไป ยังไงเนี่ยเห็นไหมพอ cooldown มันหนึ่งสองมันมันมี cooldown เนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แล้วปล่อยท่าสองสองที เอ้าตาย เอลสูอยู่ในย่านนั้นตายเฉย <laughs> เรียบร้อยได้มา double kill แบบงงๆเอาเด เนี่ยผมก็จะมีถือหนึ่ง stack ตลอดนะครับ ยังไงก็ต้องมีหนึ่ง stack ตลอดนะครับผม
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
Yue ปึ๊บปึ๊บโอ้โห เมื่อกี้นี่เกือบตายนะครับ คือเวลาที่แบบว่าโดนจุดที่แบบว่าสี่เส้นมัน
But an open wound surrounded by sharks.
ตัดกันพอดีเนี่ยต้องบอกนะครับว่าโคตรแรงนะครับผม เรามี ulti เราใช้ท่าสองได้ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเอลสูจะแตกอุ้ย ulti ดีดออกไป ท่าหนึ่งโอ้ยเกือบเกือบตายอยู่ผมมี flicker ท่าสองอีกสามวิ มีหนึ่ง stack ด้วย flick โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่คือ Yue โคตรโกง <laughs> เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเราต้องเก็บ stack ไว้ตลอดนะครับผม
Surrounded by sharks.
มาเดี๋ยวเรามาเล่นป้องกลางนะครับ โอมานอยู่ด้านบน เราปล่อยท่าสอง ท่าสองมันไกลไปครับ อุ้ย <laughs> Yue ฝั่งมันก็เจ็บเหมือนกันว่ะ มามามาท่าสองอีกสองทีมาปึ๊บแล้วก็ ulti ปึ๊บโอ้โหจะทำท่าเท่ครับผม นี่เก็บหนึ่ง stack ก่อนยังไงลัมเบอร์เรามีท่าสองสองที
Melodies go unheard.
โอ้โห เรียบร้อยครับ เมื่อกี้นี้แบบว่าไม่ได้โดนเต็มๆสี่เส้นนะครับผม การโดนสี่เส้นเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับ มาเอลซูปึ๊บสองเส้นโอ้โหเอลซูจะแตกแตก <laughs> คือไม่รู้เป็นเป็นตัวบ้าอะไรนะครับผมมันแรงมากๆเลยครับตัว Yue นะครับ แนะนำให้แบนนะในแรงนะถ้าเราไม่เล่นตัวล้วงนะครับผม อืมป้อมกลางมาเพื่อนมา ตอนนี้ผมถือไว้หนึ่ง stack นะครับ ดูซิว่าจะมีใครให้ผมปาสีเส้นไหมไอริยังไง รอรอรอปาอืมมันตายก่อนครับ
I command you
คือผมเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ท่าหนึ่งสองรอบนะครับผมเพราะว่าท่าหนึ่งมันใกล้เนาะแล้วก็ตัว Yue เนี่ยมันบางมากๆนะครับ เนี่ยแนะนำก็คือใช้ท่าหนึ่งในการเก็บ stack กับอากาศไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็รอปล่อยท่าสองสองทีพอนะครับ เฮ้ยโอมาน โอ้โหเอ็งโอ้โหโอ้แรงโอ้แรงแรง <laughs> ไม่ได้เพื่อนเราปล่อยสองทีอืปล่อยลมไปหนึ่งทีครับผม เขินเลยว่ะ อยู่ไม่ได้แล้วเพื่อน มามาสองที อุ้ย อุ้ยหน้าลั่นอยู่ นี่ไงท่าหนึ่งไปทีนึง เราจะมีท่าสองอีกสามวิเพื่อนเรา ดีดตัวออกจะตายจะตายเรา flicker ท่าเท่โอ้โหอีกนิดนึง เก็บงานเท่าไหร่เร็วมาโอ้โหเร็วมาก็เก็บงานไม่ได้ครับผม เมื่อกี้จะทำท่าเท่แล้วนะครับ
Admired by all is far from glamorous.
อืม ผมโดนเอลสูสองไปนะครับโคตรเจ็บเลยครับผม มันมาว่ะมันมาว่ะโอมานว่ะ
My victory is imminent.
โอมาน โอ้โหโดนไปเต็มเต็ม คือถ้าสมมติว่าเราใช้ท่าสองสองทีใส่แท้งเนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับมันก็เข้าแหละแต่มันไม่ตายนะครับผมเราปล่อยท่าสองโอ้โหปล่อยลมเฉยกิดแบบัด
I command you to forget what just happened.
โอ้โห โคตรเซ็งเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ท่าสองอีกสามวิเดี๋ยวเดี๋ยวยูอีอะไรเนี่ยอะไร เองจะวัดกับผมเหรอ ผมถามก่อน
Group of simpletons.
เมื่อกี้เราไม่น่าปล่อยลมเลยนะครับไม่งั้นน่าจะตายคู่เลยนะ โอเคได้มี stack แล้วนะครับ เอลซูเอลซูปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเอลซูจะตาย ตัวอะไรวะเนี่ยโคตรแรงเลยครับเอลซูอยู่แถวนี้ไหมเนี่ยไอ้มันอยู่แถวนี้ว่ะยังไงผมมี ulti นะ ผมมี ulti ท่าเท่โอ้โหมัน flicker ครับผมเอากับมันดิ อ่ะเราเก็บ stack นะครับ ขอ blue เพื่อนขอ blue เราจะได้ใช้ skill รัวๆขอบคุณมากเพื่อน อืม เดี๋ยวรอรอนะครับรอท่าสอง cooldown เสร็จนะครับ ท่าหนึ่งก็ได้นะใกล้ๆอย่างนี้นะครับเรียบร้อย ถ้าใกล้ๆอ่ะก็คือใช้ท่าหนึ่งไปเลยนะครับผม เราเจ็ดคิว ยู เอ อุ้ย ยู เอ ตายเลยเมื่อกี้คือเลือดเต็มด้วยนะครับแล้วผมก็ใช้ท่าสองทีเดียวเองตายเลย เอลซูเอลซู ไอริ ตูเลนตูเลน นี่ท่าหนึ่งก็แรงเหมือนกันนะครับผม แต่แบบว่ามันใกล้ไปหน่อยนะครับเสียงโดนล้วงเนาะ อืมตูเลนเจ็บอยู่นะครับ เนี่ยพยายามเก็บ stack ให้ตลอดเวลานะครับจำเป็นมากๆเลยนะสำหรับการเก็บ stack นะครับ เราทำท่าที่อือหืออ้าวเราไม่ได้ kill ให้ คือท่าเท่ ulti นี่ค่อนข้าง work นะครับผม เอาไว้ล้วงได้นะครับ โอ้โหเรือม้าแตก เฮ้ยตัวแข็งเอาโถ่เฮ้ยมันผมปล่อยเร็วไปนิดนึงครับ พลาดเลยครับ เราต้องถอยแล้วนะครับทีมงานเราตายหมดแล้วเนาะ เคลียร์ wave ก่อนนะฮะ หลังๆนี่คือเคลียร์เคลียร์ wave ง่ายนะครับผม โอมานอยู่กลาง เรารอเคลียร์ wave ได้นะ เผื่อมีเอลสูเดินมาผมจะได้ใช้ท่าสองฆ่ามันนะครับเอลสู ได้ Arctic Orb แล้วนะครับ
Means nothing to me.
อุ้ย เอลสูซูมครึ่งหลอดเลยวะ โอ้โหอุ้ย อ้อยตายเลย ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ เตรียมตึงแล้วมั้งเนี่ยงานหยาบแล้วนะเนี่ย
You to forget what just happened.
สู้ไม่ได้เอ้ยทอนสไลด์ทำไม ใส่ตูเลนก่อน ตูเลนโดนทีเดียวครึ่งหลอดเพื่อนๆคิดดูตัวอะไรวะเนี่ย เกินไปไหมอ่ะอ้าว เลียวมาตายว่ะ ลัมเบอร์ยังไงเราใส่ตูเลนได้ป่ะ ได้เท่านี้ป่ะเพื่อน
Uh-huh. Just as I
เรายืนห่างๆเลยนะครับ ลัมเบอร์ถอยเพื่อน ยังไงยังไงโอมันอยากจะมารับ skill ปึ๊บเอ้า ถ้า ulti ไม่ข้ามกำแพงใช่ไหม เมื่อกี้ อันนี้คือผมไม่รู้นะ
Heroes of the
นี่เพิ่งมารู้ในเกมนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
join my cause.
เอ้าตาย <laughs> โอมานตายแบบงงๆ เอ้าผมได้ kill เฉยเลยท่าสองแรงเกิน เลียวมาบอกว่า ulti ข้ามกำแพงไม่ได้งั้นหรือ น่าจะใช่นะครับ หรือว่าเมื่อกี้มัน bug ผมไม่มั่นใจนะ แต่เมื่อกี้ก็คือเราก็อยู่อยู่ชิดกำแพงอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะไม่ข้ามนะสำหรับ ulti นะครับผม เอาเฮ้ยไอริ โอ้โหเรามีตัวแข็งเรามีท่าหนึ่งปล่อยท่าหนึ่งไปโอ้โห
Nothing to me.
ท่าสองท่าสองไกลไปครับ ดีนะออกตัวแข็งมานะครับผมไม่งั้นโดนล้วงตายไปแล้วนะครับ เพื่อนเราน่าจะได้ Dark นะครับโอเคได้ Dark Slayer มานะ
My victory is imminent.
ไป เดี๋ยวเราจบบ้านกันเดี๋ยวเพื่อนๆ เฮ้ยเมื่อกี้เอลสูมันซูมอยู่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เอลสูอยู่กลางนะครับ คือผมสามารถฆ่าเอลสูได้ภายในแบบ skill เดียวอะไรประมาณนี้เนาะ
Heroes of the land.
เอลสูอยู่ในย่านนี้แน่นอนครับล่นระยะ อือหือเมื่อกี้นี่ถ้าโดนท่าสองเต็มๆนี่น่าจะตายเลยนะครับ ไม่เป็นไร ยืนห่างๆนะสำหรับการเล่นตัว Yue นะครับไม่ต้องเข้าไปไปใกล้ๆเลยนะครับถ้าเข้าไปใกล้ๆนี่คือเราแตกแน่ๆนะครับผม ไอริครึ่งหลอด <laughs> ตัวบ้าอะไรวันนี้ เฮ้ยเอลซูเอลซูครึ่งหลอด เอลซู ulti อะโถติดกำแพงเฉย โอ้ปล่อยท่าสองไปอืมโดนตูเลนอยู่ครับไอริยังไงเรากดตัวแข็ง นี่ตัวแข็งนี่จำเป็นมากๆสำหรับตัวนี้ ไม่งั้นแตกไปแล้วนะครับผม มาเราจะมี stack เรา เมื่อกี้โอมันหลบได้อยู่นะครับ ผมมี ulti เนาะ ตูเลนเลือดน้อยตูเลน เรียบร้อยครับผมอุ้ย เมื่อกี้นี่โดน Yue ข้างหลังด้วยนะครับ จะตายอยู่โอมานอีกท่าสองอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งวิ ใส่ใส่ Yue ตัวนี้ดีกว่าอืมมันไม่โดนเต็มๆครับ
Just as I
เรียบร้อยครับผม ก็อย่างที่เห็นครับเวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะใช้ท่าหนึ่งเก็บ stack ตลอดเลยนะครับผมเก็บกับอากาศเก็บกับ creep ยังไงก็ต้องมีหนึ่ง stack นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะต้องแบบใช้ท่าหนึ่งท่าสองเพื่อเอา stack มานะครับ
You're fighting a losing battle.
มันก็จะเสี่ยงโดนล้วงนะเพราะว่าท่าหนึ่งมันใกล้นะครับผม นี่ก็ทำ damage ไป สามสิบสี่จุดห้า นะครับ เป็น mage ที่ค่อนข้างโกงเลยนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีตัวล้วงเยอะๆอย่างเช่นมีลิงมีนาคอสมีคิวเลนตัวนี้ก็เล่นยากนะครับผมทำไปแสนแปดนะครับก็เป็นฮีโร่ใหม่โกงๆตัวหนึ่งนะครับผมแนะนำให้แบนนะครับอ่ายังไงก็เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ